ครับ นี่เจี๊ยบบ้านๆ มื้อเช้าได้เตรียมผักไว้แล้ว ต้นหอม ช่วงนี้หอมกำลังออกหลายก็เลยว่าอยากคั้นส้ม อันดับแรกก็คือ เอาผักมาล้างแล้วก็ทำความสะอาด ผ่าเคิ่งผ่าหัวมัน แล้วก็มาตากแดดให้มันเหี่ยวจักหน่อย รู้สึกว่ามันเหี่ยวหั่นล่ะ เฮาก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือคั้น บัดนี้เฮาสิคั้น เอาน้ำ คั้นด้วยเกลือนะครับ คั้นด้วยเกลือ เอาเกลือมาคั้นแล้วก็ แต่ว่าส่วนมากมันก็ ส่วนมากมีแต่กะเอาเนาะ เกลือก็ได้ ใส่ตามความเหมาะสมมัน ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายก็เค็มเด้อ เกลือเด้อ กะเอาเด้อ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน เอา แถมครับ กันเอง ไม่ต้องเกรงใจกัน หลังจากที่เฮาคั้นเอาน้ำออกปุ๊บ เฮาก็สิไปล้างเด้อ ล้างน้ำเกลือออก หลังจากที่คั้นต้นหอมได้ที่แล้ว ก็คือพอน้ำเหี่ยวออกปุ๊บ เฮาก็เอากะหล่ำเฮามาใส่เลยนะ
คั้นใส่มีดมันสิพออยู่
กะหล่ำมาใส่ คั้นพอโยโย่ เพราะว่ากะหล่ำมันสิแตก สิบ่แซ่บ กินกับป่นปลาแซ่บเลย เอาแนวมาให้แม่แหน่นะ เอาแนว คั้นใส่ เกลือมาอีกนะ หลังจากที่เฮาคั้นได้ที่ แต่ว่ามันสะโตกันแล้ว เฮาก็ ใส่อีกก่อน ล้างน้ำเปล่าออก แล้วก็ที่เหลือเราก็มาปรุง ใส่ผงชูรส ปรุงจักหน่อย แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญก็คือ น้ำข้าวหมาก คันได้ใส่น้ำข้าวหมากก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อย กำลังได้ที่แล้วล่ะ โอเค พัดน้ำเปล่าออก สิว่าน้ำขี้มือก็บ่จัก เฮ้ย เอาแม่คนพาเฮ็ด แม่พาเฮ็ด รินน้ำออก ก็สิใส่เหนียว ละลายน้ำจักหน่อย เม็ดข้าวมาซะ ขยายเม็ด ปึ๊บ ใส่ข้าวเหนียวเสร็จ นี่ แนวแซ่บ ใส่ชูรสผงนัวจัก 3 ช้อนละ สี่แถมเอา คนเข้าให้มันทั่ว ปลาก็สิเป็นตัวย่อย ช่วยส้มผักให้เป็นเร็วขึ้น อากาศร้อนให้เป็นเร็วครับ นี่ ช่วงเที่ยงนี่ กินได้เลยเด้นี่
พี่ฟางจะออกมาดูก่อน
อ้าว ขั้นตอนสำคัญคือ น้ำเข้ามา น้ำซาวเข้า ซาวเข้า ซาวเข้า เติมพอให้มัน เติมส้มผักให้มันได้ที่นะ แล้วก็แตะ แตะ แตะไว้ อันนี้ก็ เอาละ ถ้ามันฮ้อนดัง โอ้ ถ้าแดดฮ้อน เที่ยงกินได้